เอาละครับผมทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิว ten years Minecraft นะครับผม
เป็นแบบที่เก่าที่สุดในโลกเลยทุกคน
ไม่ผมไม่รู้นะว่าผมอัดคลิปนี้ไปหรือยัง เพราะว่า พอเข้า World แล้วมันก็เป็นแบบนี้เลยแปลว่า ว่าผมอัดไปแล้วหรือเปล่า โหเริ่มคลิปมาก็จำบิดโชว์แล้วทุกคน นี่ไง ten years Minecraft
ว้าว
ว้าว
ต้องต้องเริ่มคือสิงคโปร์ที่มีสองสี่สองสามครับเอ้ยไม่ใช่สองสองสี่สี่อะไร
โอ้ย
ไม่เหมือน
เฮือโอเค เลิกบ้าบ้าอีกทียายบัวได้โอเค นี่ พอเริ่มมานะครับ จริงๆไม่ได้เริ่มอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่า ว่าอันนี้คือผมเล่นแล้วแล้วผมมา แล้วผมจะมาเริ่มรีวิวตั้งแต่ตรงนี้นะครับ
ให้ดูทีวีได้ไหมอ่ะ
ดูได้
ทีวี
โอเค เราจะทำประประตูไปลูกโลกเนเธอร์เลยนะครับ ไม่รู้รีบไปไหน โอเค เรียบร้อยทำเสร็จแล้วไม่รู้ทำไปทำไม ทำไว้ทิ้งของก็แล้วกัน นี่เริ่มมาเขาก็จะมีอันนี้ให้นะครับ
เราประมวลผลแบบ
เนี่ย ไอ้อันเนี้ย
หกสิบ
โอเคเดี๋ยวผมหาทางเข้าก่อนเนี่ยตอนที่เกิดมาเราก็จะมาเกิดอยู่ตรงนี้นะครับ นี่แล้วเขาก็จะมีรถรางมาให้นะครับ เนี่ยเป็นแบบนี้เต็มไปหมดเลย โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มเล่นกันเลยนะครับ โอเคไป เอ้ยนาฬิกาปลุกแฮะ อันนี้ก็จะเป็น นี่เขาจะขึ้นว่าเมนเนี่ยเขาก็จะขึ้นว่าของ Minecraft มันมีอะไรบ้างนะครับ เนี่ยเขาก็จะขึ้นมาเรื่อยๆ มันก็จะมาแบบนี้เรื่อยๆเลยนะครับ ก็เป็นเขาแล้วเขาก็จะขึ้นปีมานะครับ เนี่ยนี้ปีสองพันสิบแล้ว ของอันนี้ปีสองพันสิบสอง
ไม่หมดเวลาแล้วนะ
ส่วน อันต่อไป ก็สองพันสิบสามนะครับ นี่เขาก็จะขึ้นมาให้แบบนี้เลยนะครับ นี่ก็เป็นแบบนี้เลย
แล้วทำไมไม่บล็อกหมู่บ้านหมู่บ้านบล็อกเหมือนมีรถรางอยู่บนหัว
แล้วก็อันนี้มันก็จะมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวผม อ่ะขึ้นทางนี้ก่อน
จบคลิป
โอเคงั้น ผมก็ขอหยุดรีวิวไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวจะมี อี พี สองมาครับ